กราบนาสวัสดีเงยน้องพี่แม่พ่อ ฟังแล สักข้อ จะมาไขขานอยากจะเชิญจะชวนมวลชน ทุกท่านตามขวัญจิตศรีประจันจะรำพัน เป็นกลอนจะชวนกันไป ทำบุญชวนกันไปสร้างผลสร้าง กุศล ของเราเสียก่อนเพราะเมืองไทยปัจจุบันละนับกันว่าเดือดร้อนไปทำบุญกันเสียก่อนดูไม่ไกล ไม่ไกลเขาคิดชะกูดจังหวัดจันทบุรีอยู่ใกล้ๆแค่นี้บรรยากาศดีเหลือหลายทุกขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามฝากความในในขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามฝากความในในนับแต่วันนี้ไป ก็หลายเวลาไปปิดทองรอยพระพุทธบาทถือโอกาสอธิษฐานขอพรกัน เลยนะนะปรารถนาสิ่งใดตามใจ ศรัทธาขอหนึ่งอย่างเท่านั้นละนะขอมากไม่มีที่ทำบุญเขาคิชฌกูฏนะนั่นสุดประทับใจถ้าท่านไม่เคยไปลองไปหน่อยนอนนี่หนทางขึ้นเขานั่นเราเดี๋ยวนี้ สะดวกได้ดีมีทั้งน้ำทั้งไฟไฟฟ้าส่องสว่างหนทางราบรื่นจะขึ้นกลางวันหรือกลางคืนก็ขึ้นได้ขึ้นไปมีที่พำนัก ได้พักผ่อนกายตามที่ได้บรรยายเอาไว้ในเพลงแต่ว่าเป็นอานิสงส์นะดีที่สุดเสริมส่ง มนุษย์ได้ หมอเมงที่ร้องได้อย่างนี้ประสบการณ์มีกับตัวเองไม่ใช่ว่าฉันจะเก่งจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนขวัญจิตนะนี่นาปวดขาเดินไม่ได้จะงอก็ไม่ไหวเป็นไปหลายอย่างไปอธิษฐานต่อพ่อ หนอหนึ่งครั้งเดี๋ยวนี้ก็ว่องไวจังพอจะสบายใจทั้งกิจการบ้านฉันครอบครัวนั้นมีสุข กระทั่งลูกๆและหลานทั้งหลายไม่มีไม่มีโศกแล้วหมดนรกหมดภัยเชิญนะคะหญิงชายไป พิสูจน์กันนะและโดยเฉพาะ และในปีนี้เป็นข่าวดีบอกไป ทั่วย่านเพราะว่าวันเกิดท่านพ่อเขียนนั้นครบแปดสิบปีอย่าลืมนะคะน้องพี่ไปเยี่ยมท่านให้ได้ไปขอพรท่านพ่อเขียนภาคเพียร กันไปเราปรารถนาสิ่งใด น่าได้สิ่งดีคิดดีทำดีขอสิ่งดีประกอบที่อยู่ในความชอบได้แน่นอนน้องพี่เชิญไปเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีขวัญจิตบอกไปแค่นี้อยากจะดูของดีต้องไปดู เอาเอง